เหตุการณ์เมื่อคืนนี้ขณะทหารและตำรวจระดมกำลังและยิงปูพรมนะครับเพื่อนำตัวพันเอกเศรษฐพงศ์กุดเต็มเกตเต็มเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ 38 พร้อมกับกำลังทหารตำรวจกว่า 50 นายออกจากพื้นที่บ้านห้วยระยะตำบลสะเนียนอำเภอเมืองน่าน หลังจากทั้งหมดเข้าไปตรวจค้นยาเสพติดและพบยาบ้ารวมถึงฝิ่นจำนวนหนึ่งนะครับ ขณะเตรียมถอนกำลังก็มีผู้ก่อเหตุไม่ทราบจำนวนใช้ปืนยิงจากเนินสูงในหมู่บ้านทำให้พันเอกเศรษฐพลบาดเจ็บสาหัสรวมถึงเจ้าหน้าที่ที่ตรวจค้นก็บาดเจ็บอีก 6 นาย ต่อมาพันเอกเศรษฐพลถูกนำตัวขึ้นเครื่องบิน 430 ของกองทัพอากาศส่งรักษาตัวที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า ขณะที่เช้าวันนี้กองกำลังรักษาความสงบมณฑลฐานบกที่ 38 และตำรวจแบ่งกำลังนะครับชุดแรกเข้าพื้นที่บ้านห้วยระยะเพื่อตรวจสอบอีกรอบ ส่วนอีกชุดหนึ่งก็ติดตามผู้ก่อเหตุซึ่งขณะนี้ทราบตัวแล้วและพบประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดในพื้นที่ ขณะที่ในช่วงบ่ายกองกำลังรักษาความสงบมณฑลฐานบกที่ 38 จะเปิดแถลงข่าวชี้แจงเหตุการณ์นี้อย่างละเอียด สำหรับอาการล่าสุดของพันเอกเศรษฐพลคณะแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้ายืนยันว่าปลอดภัยแล้วนะครับแต่ว่ายังคงต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเพื่อระวังภาวะแทรกซ้อน จากการตรวจร่างกายพบบาดแผลถูกกระสุนลูกปลายบริเวณใบหน้าศีรษะและลำตัวนะครับโดยจุดสำคัญกระสุนได้ฝังเข้าที่ปอดรวมถึงหัวใจจึงต้องผ่าตัดรักษาอาการ ขณะที่พันเอกวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกกล่าวว่าในนามของรัฐบาลและคสช.พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังคงเป็นห่วงผู้ที่บาดเจ็บพร้อมกับกำชับทีมแพทย์ดูแลอย่างสุดความสามารถ รวมถึงกำชับหน่วยงานในพื้นที่นะครับติดตามกลุ่มผู้ก่อเหตุเข้ามาสู่กระบวนการให้ได้โดยเร็วและยังให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ทำหน้าที่ต่อสู้กับความไม่ถูกต้อง พันเอกเศรษฐพลเกตเต็มเป็นนักเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่ 33 นะครับเคยผ่านตำแหน่งสำคัญเป็นรองผู้บังคับการกรมทหารม้าที่ 3 เสนาธิการกองกำลังผาเมืองและผู้อำนวยการกองข่าวกองทัพภาคที่ 3 มีความเชี่ยวชาญด้านการข่าวยาเสพติดในพื้นที่ภาคเหนือและประเทศเพื่อนบ้านรวมถึงปฏิบัติการปราบปรามการบุกรุกป่าด้วยครับ